อียาไปโจโจอมย,ย,ยากไปโจโจหล่ละขอมยาโกที่นจหล่นะเราคว่าน้าคุณพ่อแฟรแล้วคุณแม่ราคณะคามิเล,ลียน,นอะไรสง่าว่าว่าจะอ๋อเหรอไม่ได้ยันี่อยู่ที่เชียงรายกี่ปีนะกี่ปีอาจท้มาคนสิ้นครั้งแรกผมไปปดสิบเราไปดูโรครีคุณที่เป็นโรครียใช่ไหมเร,เราหมดเปมา,ปาปปกว่าสิสิบปีกว่าสิบสิบปีท,ที่ที่ไปแล้วก็ที่ล่างโรครีนหายงงแล้วทุกคนแล้วก็เรา รื่มช่วยเด็กโดยโอกาส์เซนอที่เป็นการ์เว่าแม่แต่มีเรารับทุกคนมีเราูมีมองไม่ยาวม่มีใครไม่มีทุกคนที่คนที่จะมามาได้แล้วแล้วบัณฑิมีความรู้สึกยัยงไงบ้างตลอด40ปีที่ทํางานเดียวทำไ,ได้ไม่มีปมปัญหาไม่เห็นมีถ้าถ้าเราอยู่กับเด็กตลอดใช่ไหมถ้าเขาใช้ที่เขาสนใจ ที่เขาต้องกันคิอว่าไม่มีปน็นนัตหรอยเพื่อคนช่วยเหลอือได้ตลอดตลอาทำงานดีสว่วนอบุญยเซฟนี่เห็นไหม,ม <c oughs> เห็นไหมเห็ <c oughs> นไหมมีคนที่ชีวิตตลอดแล้วแล้วบดยร์ยาน,นีเวลาช่วยเด็กเนี่ยบดยราน,นีมีคนที่พัฒนา่ไใจชีวิตเยอะหลายคนนะมีคนที่ที่ทำงานยันดีเบเดียยน,นีอยากจะฝากอะไรถึงบรรดานนคนที่รับชมไหมหรือ,ออาจจะเป็นศิษย์เก่าเป็นลูกเป็นคนที่เคยอยู่กับเบดีย่์านีเนี่แล้วยากจะฝากถึงเขาไหม aka umad tu peak au ma wan cut come au ma mati cerai lai lai kod mai kite kite ngempur lai kiteen tu corner le korak tu corner